Happy New Year ทุกคนค่ะ สองพันยี่สิบหก นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่น้องอยากจะอวยพรให้ FC ทุกคนนะคะ เพื่อนๆ Facebook แล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะส้มท้อคโชว์กูรู้กูแฉ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาให้ร่ำให้รวย มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะอ่ารักครอบครัวมากๆ รักตัวเองมากๆนะคะ ขอให้ทุกคนนะก็ให้มีสตินะคะในการที่อ่าปีใหม่แล้วนะคะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะคะให้เต็มให้มีค่านะคะ ขอทุกคนมีความสุขจ้า สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ Happy New Year นะคะ ทุกคนวันนี้ก็อ่าป้านะ <laughs> ตื่นนะพี่น้องหลังจากดื่มสังสรรค์เมื่อวานนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องลุยงานต่อนะคะ เพราะว่าอีกนะสองชั่วโมงเขามาแล้วนะป้าก็ต้องจัดการทำของนะคะ พี่น้องอ่ะจัดการนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ พี่น้องที่เมื่อวานดูบ้าๆบอๆนี่ค่ะอ่ะเออ นี่เก่าๆเดิมๆค่ะนะคะไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ว่าจะเปลี่ยนทุกปีก็ไม่ไหวแล้วค่ะ พี่น้องกะว่าปีนี้ทำปีสุดท้ายพอเหนื่อยนะคะเราก็นี่ค่ะนะคะ ก็ของขวัญนะคะ พี่น้องเอ่อไม่ได้เปิดไฟตรงนี้รอเขาเปิดไฟนะคะ ก็มีไฟแวบๆแวมๆพอแล้วนะคะก็นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ วันนี้ปีนี้ลดไปสี่คนนะคะลดไปสี่คนก็เลยสบายๆแบบเนี้ยชัวร์แต่อาหารการกินไม่ได้ลดเลยนะคะ ก็ลดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยก็จะเป็นพวกมังสวิรัติมังสวิรัตินะคะ คนที่ไม่กินนะคะ พี่น้องต้องมานั่งแยก อันนี้ก็อ่าสำหรับคนที่กินมีอ่ากระฮักนะคะ ก็พวกหมูสับพวกอะไรเนี่ยผสมพวกการ์ดพวกอะไรนะคะ นี่ก็อ่าเนื้อเกาหลีค่ะนะคะหมักเองนะคะซอสเกาหลีนะคะเนี่ยซอสเกาหลีนะคะ พี่น้องก็ซูชินะคะ อันนี้ก็คือสลัมค่ะพี่น้องสลัมหมักอ่าอ่าซอสเกาหลีนะคะ พี่น้องอันนี้ก็คือกุ้งเสียบนะคะ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าไก่นะคะอ่าไก่แบบอ่าเนื้ออ่าติดติดมันใช่ไหมตรงตรงต้นขานะคะ อร่อยนะคะ นี่ก็คือเป็นเครื่องเทศนะคะ พวกผักพวกอ่าเนี่ยกระเทียมเทียมอ่าดองแล้วก็มะเขือดองเอ่อนี่ไม่ใช่กับพูดผิดพูดผิดอ่าเอ่อขิงดองแล้วก็อ่าเอ่อแตงกวานะคะ แล้วก็เนี่ยกระเทียมดองทำเองค่ะนะคะ ก็ซีมีผักแล้วก็มีเอ่อผักของเกาหลีนะคะ พี่น้องอืมนะคะโอ้เขาเรียกลืมลืมชื่ออีกละนะคะ พี่น้องอ่ะว่ากันไปนี่ก็เอาไว้ทำผัดไทยค่ะ บางคนนี่หุงข้าวอยู่นะคะเนี่ยก็คืออันนี้เต้าหู้ผัดไข่นะคะ เอาไว้นี่ก็คือจะเป็นฮับเจียนะคะ พี่น้องก็จะมีฮับเจียใหญ่อยู่ที่เมื่อวานนี้นะคะ ให้ดูนี่ค่ะ คือฮับเจียจานใหญ่ของเรานะคะหลุดล้นล้นเลยนะคะ พี่น้องขาโอ้อากาศมันเย็นนะคะ เนี่ยเราก็เลยทำเอาไว้ โอ้จะได้เห็นไหมคะนี่ฝีมือป้าส้มนะคะอ่ะให้ดูข้างในนะคะ เห็นไหมคะทำโอ้เสียเวลาค่ะพี่น้องเหนื่อยนี่ค่ะนะ เออทำเท่าที่เพราะคนกินไม่ได้เยอะค่ะนะคะนี่แหละก็ข้างนอกอากาศเย็นๆดีค่ะพี่น้องนะคะไม่ได้เป็นหิมะสบายๆนี่ค่ะโอเคเดี๋ยวก็สังกะริยาก็ของป้าอยู่ข้าง นอกไว้เย็นๆ โอ้ยแย่ อ่าเพราะว่าเปิดเพลงก็เป็นลิขสิทธิ์นะคะอันนี้ก็ต้มคือวันตันนะคะพี่น้องป้าก็ใส่ผักเข้าไปเพราะว่าอันนี้มังสวิรัตินะคะเราก็จะได้อันนี้อันเดียวจะเครื่องมาอบอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าอันนี้รอเขาช่วงช่วงบ่ายกินนะคะอันนี้ก็คือนะเดี๋ยวเจอกันนะคะพี่น้องมีแค่นี้ละค่ะนะคะกันเองนะคะขอบคุณทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์แชร์ว่างแล้วค่อยไลฟ์สดกันนะคะเจอกันจ้าหวัดดีจ้า โอ้หนักเหลือเกินหนักเหลือเกิน จะไหวไหมเนี่ยลากยังไม่ไหวเลยพี่น้องเลย วันนี้ทำไมซื้อของเยอะขนาดนี้ โอ้ล่ะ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  งานยังอยู่อยู่เลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ ดูสิ วันนี้ร้านจีนเขาปิด ก็เลยต้องเข้ามาซื้อในเมืองพี่น้องค่ะ เต็มเลยวันเนี้ยโอ้ นะเจอกันนะจ้า